หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 การใช้โปรแกรมนำเสนอข้อมูลและการประยุกต์ใช้ ประโยชน์ของโปรแกรม PowerPoint 1. เทมเพลตและธีมที่หลากหลาย 2. เครื่องมือสร้างภาพ 3. ฟีเจอร์การนำเสนอ 4. การทำงานร่วมกัน 5. การเข้าถึง 6. การแปลภาษา 7. การใช้งานที่ง่าย 8. ความปลอดภัย และ 9. การออกแบบโดยใช้ AI ตัวอย่างประโยชน์ของการนำเอาโปรแกรม Microsoft PowerPoint มาใช้กับงานในด้านต่างๆ 1. ด้านการศึกษา 2. ด้านธุรกิจ 3. ด้านส่วนตัว ด้านการศึกษา 1. สร้างสื่อการสอนที่น่าสนใจ 2. ส่งเสริมการมีส่วนร่วม และ 3. สร้างบทเรียนแบบตอบโต้ ด้านธุรกิจ 1. สร้างงานนำเสนอที่มืออาชีพ 2. สื่อสารข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ 3. ทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ด้านส่วนตัว 1. สร้างสไลด์โชว์สำหรับงานพิเศษ 2. แชร์เรื่องราวและประสบการณ์ และ 3. จัดระเบียบข้อมูล ส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft PowerPoint 1. แถบเครื่องมือด่วน ใช้เก็บกลุ่มคำสั่งที่มักถูกเรียกใช้งานบ่อยๆ เช่น บันทึก ย้อนกลับ แสดงไว้ในรูปแบบของไอคอน เพื่อความสะดวกในการเรียกใช้งาน 2. แถบชื่อเรื่อง เป็นส่วนที่แสดงชื่อของโปรแกรมและชื่อไฟล์เอกสารที่กำลังเปิดใช้งานอยู่ 3. ปุ่มควบคุมหน้าต่าง ประกอบด้วยปุ่มย่อหน้าต่าง ขยายหน้าต่าง คืนหน้าต่าง และปิดหน้าต่าง 4. แถบเมนูคำสั่ง เป็นแถบที่รวบรวมคำสั่งหลักทั้งหมดของโปรแกรมเอาไว้ ซึ่งแบ่งออกเป็นหมวดหมู่เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน 5. แถบริบบอน เป็นแถบที่รวบรวมคำสั่งต่างๆ ของแต่ละเมนูคำสั่งหลักที่อยู่บนแถบเมนูบาร์ในรูปแบบของไอคอนขนาดเล็ก เพื่อให้ผู้ใช้เลือกใช้งานได้ง่าย โดยแถบนี้สามารถซ่อนหรือคืนค่าการแสดงแถบได้ด้วยการคลิกสองครั้งบนเมนูคำสั่งหลัก หรือสลับการกดคีย์ Ctrl บวก F1 บนคีย์บอร์ด 6. แถบ Normal View ใช้แสดงมุมมองการทำงาน ซึ่งมีให้เลือกอยู่ 2 แบบ คือ แบบสไลด์ ใช้สำหรับจัดวางและปรับแต่งองค์ประกอบบนแผ่นสไลด์ และแบบเอาท์ไลน์ ใช้สำหรับกำหนดและจัดลำดับหัวข้องานที่จะนำเสนอ 7. พื้นที่ทำงาน พื้นที่สำหรับใช้ออกแบบและจัดวางองค์ประกอบต่างๆ บนแผ่นสไลด์ 8. แถบสถานะ แสดงสถานะการทำงานปัจจุบันบนหน้าจอ โดยจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับเลขหน้า หมายเลขบรรทัด และภาษา ไฟล์ เป็นแถบเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการไฟล์ เช่น การสร้าง เปิด บันทึก พิมพ์ ส่งออก แชร์ และปิดไฟล์ รวมถึงการตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ การตั้งค่าโปรแกรม การเข้าถึงข้อมูลต่างๆ และการแก้ไขข้อมูลส่วนตัว หน้าแรก แถบเครื่องมือคัดลอก ตัด วาง เลือกปรับแต่งฟอนต์ จัดรูปแบบเนื้อหา ข้อความ ย่อหน้า เพิ่มและจัดระเบียบสไลด์ แทรก เป็นแถบเครื่องมือแทรกรูปภาพ รูปร่าง แผนภูมิ ลิงก์ กล่องข้อความ วิดีโอให้กับสไลด์ ออกแบบ แถบเครื่องมือออกแบบ เลือกชุดธีมให้กับสไลด์ สไตล์ ชุดสี จัดรูปแบบพื้นหลังสไลด์ การเปลี่ยน แถบเครื่องมือสำหรับการตั้งค่าวิธีการเปลี่ยนสไลด์ไปยังสไลด์ถัดไปบนแถบ การเปลี่ยน ค้นหาแกลเลอรี่ของการเปลี่ยนที่ทำได้ในกลุ่ม ภาพเคลื่อนไหว แถบเครื่องมือเพื่อออกแบบภาพเคลื่อนไหวให้เข้ากับสิ่งต่างๆ บนสไลด์ การนำเสนอสไลด์ แถบเครื่องมือเพื่อตั้งค่าการแสดงงานที่จะนำไปใช้ในการนำเสนอแบบที่เราต้องการ การบันทึก แถบเครื่องมือเพื่อตั้งค่าการบันทึกงานสไลด์ในแบบต่างๆ รีวิว แถบเครื่องมือสำหรับเพิ่มความคิดเห็น ตรวจสอบการสะกด หรือเปรียบเทียบงานนำเสนอหนึ่งกับอีกงานหนึ่ง เช่น เวอร์ชันเก่า มุมมอง แถบเครื่องมือที่จะช่วยให้เห็นมุมมองในการทำงานเสนอในรูปแบบต่างๆ หลักการออกแบบการนำเสนอข้อมูล 1. ความเรียบง่าย 2. ความคงตัว 3. ใช้ความสมดุล 4. มีแนวคิดเดียวในสไลด์แต่ละแผ่น 5. สร้างความกลมกลืน 6. แบบอักษร 7. เลือกใช้กราฟิกอย่างระมัดระวัง 8. เนื้อหาและจุดนำข้อความ 9. เลือกต้นแบบสไลด์และแบบอักษรที่เหมาะสมกับอุปกรณ์ร่วม และ 10. ความคมชัดของภาพ วิธีการออกแบบสไลด์เพื่อการนำเสนอโปรแกรม PowerPoint 1. กำหนดหัวข้อหรือเนื้อหาที่จะนำเสนอ 2. ใส่ชุดรูปแบบหรือกำหนดรูปแบบให้กับภาพนิ่ง 3. ใส่วัตถุเพื่อเพิ่มความน่าสนใจและสื่อเนื้อหาที่ดีให้กับงานนำเสนอ 4. ปรับแต่งและใส่ลูกเล่นให้กับงานนำเสนอ 5. ทดสอบงานนำเสนอ และ 6. สั่งพิมพ์งานนำเสนอ